สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกวาง Isuzu Pro แซบอีกแล้วนะคะ กวางจะพามารีวิวนะคะ cab โฟร์ เอส หนึ่งจุดเก้า นะคะ หล่อๆแบบนี้ซิ่งๆแบบนี้ผู้หญิงขับกระบะเท่จะตาย ขอให้ดูนะคะว่ารีวิวคันนี้เป็นยังไงบ้าง มีฝากระโปรงมอนซ่านะคะลาย เอฟ วัน หล่อมากเห็นไหมคือผู้หญิงขับกระบะก็เท่ สายซิ่งก็เท่ นอกจากฝากระโปรงมอนซ่าลาย เอฟ วัน แล้วยังมีแม็กด้วยนะคะ แม็กขอบ สิบแปด ลูกค้าอยากได้แม็กแบบไหนนะคะ บอกกวางได้เลยค่ะ จัดให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ที อี สามเจ็ด หรือว่ารุ่นอะไรก็แล้วแต่นะคะ แถมให้ค่ะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ แถมแม็กใช้เงินออกรถนะคะ สามหมื่นสี่พัน นะคะ คุณก็ได้รถคันนี้ไปเลยนะคะ cab โฟร์ เอส หนึ่งจุดเก้า นอกจากจะใช้เงินออกรถแค่ สามหมื่นสี่พัน เราใช้เงินจองนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมยันหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกนะคะ เป็นวัดที่ดังที่สุดนะคะ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และของแถมนอกจากโปรแม็กแล้ว เรายังแถมฟิล์มนะคะ ฟิล์มของกวางนี่นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะไฮคูลอยากได้ฟิล์มแบบไหนบอกกวางได้ค่ะ กวางจัดให้หมดแล้วของแถมนะคะ ครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ประกันชั้นหนึ่งนะคะ ฟิล์มพรบแม็กไลเนอร์ทุกอย่างแถมจัดเต็มนะคะ แล้วมีบริการช่วงนี้โควิดนะเนาะมีบริการการจัดส่งรถนะคะ ขึ้นรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลย แล้วลูกค้าสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะถ้าเกิดใครอยากดูรถรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวดูท้ายคลิปได้เลยค่ะ ให้ดูรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ ว่าคันนี้หล่อแค่ไหน ถ้าสนใจนะคะก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ ห้า สอง สี่ สาม จะขึ้นให้ด้านนี้นะคะ ฝากติดตามกวางด้วยนะคะ ในช่อง YouTube ของกวาง ช่อง YouTube ของกวางนะคะ กวาง Isuzu โปรแซบ Channel เพจนะคะ ก็กวาง Isuzu โปรแซบนะคะ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ เราก็จะมีคลิปให้ดูต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ